สวัสดีครับพามาดูรถ3ล้อนะครับคันนี้ เป็น3ล้อระบบขับเพลานะครับผม มีคลัตช์มือ เครื่อง155 ซีซีนะครับ ครับผมรอบคัน นะครับรถสวยใหม่สีเดิมนะครับผม ใหม่ๆรถใช้งานน้อยนะครับ ไม่นะครับ 3,441 กิโล รอบคันนะครับ คันนี้รถสวย เดิมนะครับ รอบคันนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม มีมัดจำค่าขนส่งก่อน 5,000 บาทที่เหลือเก็บปลายทางนะครับผม รายละเอียดโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ รถอยู่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ รถสวยๆสวัสดีครับ